One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสู้คู่สุขคนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ชมมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า ทักทายช่วงบ่ายช่วงเลยเที่ยงขึ้นมาฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ วันนี้อากาศไม่ดีค่ะ8องศา9องศาได้นะคะ ฝนเที่ยวตกเที่ยวหยุดปล่อยๆนิดๆยุบยุบยิบยิบค่ะลุ้นกันไปแต่ละวันกว่าจะมีแสงแดดแสงสว่างนะคะ อีก 2-3 วันได้ยินว่าอากาศจะถึง 13 14 15 องศาค่ะ ลุ้นแต่มีแสงสว่างก็พอนะคะ ความอุ่นก็ ค่อยว่ากันไปในอนาคตค่ะ ช่วงนี้เวลาก็ช้ากว่าทางเมืองไทยเรา 6 ชั่วโมงอยู่นะคะ ถ้าฤดูร้อนทางยุโรปทางฮอลแลนด์ก็จะช้ากว่าประเทศไทยเรา 5 ชั่วโมงค่ะ วันนี้ก็ทำงานทำการเสร็จไปแล้วนะคะ ลูกค้าก็มาคนหนึ่งกับลูกค้าประจำนะคะพอได้นวดลูกค้าบ้างนะคะ ช่วงนี้อากาศดีคนก็ ลูกค้าประจำก็ยังอยากจะมานวดอยู่โตโต้ก็เรียนนวดมานะคะทำเสริมเติมกันไปได้5ได้10ไปแล้วก็ดูแลบ้านด้วยดูแล พ่อใหญ่ไปด้วยนะคะสำหรับแฟนคลับ FC ที่มาติดตามใหม่ๆก็คงจะไม่รู้นะคะโตโต้เองเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นู่นแหละค่ะเมื่อกี้ก็ไปเที่ยวประเทศไทยของเรา 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะคะไป 3 เดือนเลยทีเดียวแล้วก็เพราะว่าแฟนเกษียณแล้วปีนี้ก็เลยรอบนี้ได้เลยได้ไปนานหน่อยนึงนะคะรอบต่อไปค่อยว่ากันจะไป เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะถ้าช่วงฤดูร้อนมาก็ อาจจะไปเที่ยวแถบยุโรปนี่แหละค่ะไปไหนก็จะได้เห็นกันนะคะจะถ่ายวิวทิวทัศน์ประเทศนู้นประเทศนี้สวยๆมาฝากแฟนคลับ FC เหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนิดนึงค่ะเมื่อเช้าโตโต้ก็ ก่อนที่ลูกค้าจะมานะคะก็ชอบดูข่าวทางเมืองไทยเราช่อง8บ้างอมรินทร์บ้างไทยรัฐบ้างอะไรบ้างเราก็จะอัปเดตข่าวสารทางบ้านเราก่อนนะคะแฟนก็เห็นเราเธอดูข่าวทีไรเธอน้ำหูน้ำตาไหลเมื่อเช้าเห็นข่าวนะคะเด็กสองพี่น้องค่ะชายหญิงนะคะเมื่อปีที่แล้วแม่เสียไปมาปีนี้พ่อเสียไปเราก็สงสารเขาบางครั้งนะคะความรู้สึกของเราเราสงสารเราดูข่าวทางบ้านเราไปเราน้ำหูน้ำตาไหลเราก็ดูหลากหลายข่าวนะคะข่าวสะเทือนใจข่าวดีข่าวได้ยิ้มได้หัวเราะก็มีผสมผสานไป แต่บางวันก็เศร้าสร้อยหน่อยนึงค่ะแล้วทีนี้ โตโต้เองก็มีคุณแม่ที่รู้จักกันนะคะส่วนมากมีข่าวอะไรก็จะคุยให้คุณแม่คนนี้ฟังนะคะ เพื่อนก็ไม่มีเยอะนะคะที่เมืองนอกเมืองนามีเหลืออยู่แค่ 3-4 คนเท่านั้นเองที่ติดต่อสื่อสารกันอยู่ทางไลน์บ้าง WhatsApp บ้าง Facebook บ้างนะคะแต่คุณแม่คนนี้ก็ส่วนมากแกจะส่งดอกไม้ส่งข้อความส่งอะไรมาทุกวันเราก็เลยโทรคุยค่ะวันนี้ตั้งแต่มาจากบ้านก็เพิ่งได้โทรคุยก็เลยลองโทรคุยดูโตโต้ก็เลยบอกว่า คุณแม่ได้ดูข่าวไหมข่าวนี้สะเทือนใจมากสงสารเด็กนะหรือว่ายังไงถ้าวันข้างหน้า เด็กๆเขามีปัญหาอะไรเขาอยากจะได้ทุนการศึกษา เราช่วยแชร์ช่วยออกเงินกันช่วยเด็กบ้างดีไหมครับคุณแม่เราก็ถามไปเชิงปรึกษาหน่อยนึงคุณแม่นี่ก็บอกว่าไปดูทำไมข่าวพวกนี้ข่าวแบบนี้ประเทศนั้นบ้านเมืองนั้นเป็นแบบนี้อยู่แล้วไปดูมันทำไม เราก็เลยอึ้งไปเลยตายห่าแล้ว สำหรับโตโต้เองนะคะก็เคยย้ำแต่ก่อนเหมือนกันนะคะเราเกิดที่ประเทศไทยเรามีเชื้อสายไทยเราต้นเหง้าเราตระกูลเรามาจากทางเมืองไทย เราจะไปอยู่สุดขอบโลกหรือว่าเป็นเชื้อสายไหนก็ช่างที่ได้แฟนต่างชาติตรงไหนก็ช่างโตโต้ก็ยังมีความเป็นไทยอยู่ทั้งที่ตัวเองก็ยังถือสัญชาติ ไทยแล้วก็พ่วงกับสัญชาติเนเธอร์แลนด์ด้วยนะคะถือสองสัญชาติ จะได้พาสปอร์ตประเทศไหน เราก็รู้ตัวดีว่าเราเกิดมาจากตรงไหนกำพืชเรามาอย่างไงนะคะโตโต้ก็เลยนึกในใจว่าตายทำไมพูดแบบนี้ นางก็พูดไปถ้าจะดูก็ดูแต่การท่องเที่ยวก็พอดูแต่เรื่องสนุกสนานเรื่องโศกเศร้าเรื่องฆ่ากันมันมีอยู่แล้วประเทศนั้นไปสนใจมันทำไมมันเป็นแบบนั้นมาตั้งนานแล้ว เราก็เลยอึ้งนะคะว่าตายห่าแล้วทำไมลืมกำพืชขนาดนี้หรือว่าลืมความที่ตัวเองเคยเกิดเคยมีรากเหง้าเหล่าตระกูลที่นู่น ทำไมลืมได้ขนาดนี้ เราก็เคยรู้มานะคะนางเคยพูดให้โตโต้ฟัง 3-4 ปีก่อนนะคะมีปัญหากับญาติพี่น้องมาตลอดทะเลาะกันตั้งแต่สมัย มีพ่อมีแม่อยู่จนพ่อแม่ล้มหายตายจาก นางก็เลยไม่ไปหาญาติพี่น้องอีกเลย ที่ตัวเองบอกว่าให้ลืมประเทศตัวเองไปเลยประเทศนั้นเป็นอย่างนั้นตลอดโตโต้ก็เลยเคืองนะคะก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ตัวเองเคยมีปัญหาอะไรมาหรือว่าเคยไม่อยากกลับไปก็ไม่ต้องไปคิดว่าไม่ดีก็ไม่ต้องไปถ้าไม่รักประเทศชาติที่ตัวเองเคยกำเนิดเกิดมาโตโต้ได้ยินว่านางก็ได้สัญชาติทางยุโรปนี่แหละค่ะแต่ก็ไม่ขอระบุรายละเอียดมากนะคะไม่อยากให้กระทบเขามากแต่เราก็ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันค่ะนางก็ถือสัญชาติทางยุโรปนี่แหละค่ะแต่ไม่ใช่เนเธอร์แลนด์นะคะแต่นางก็ไปประเทศไทยเราทุกปีเหมือนกันนะคะเห็นนางพูดแบบนี้ก็ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าอะไรครับมือถือสากปากถือศีลหรือว่าหอยอยากปากตอแหลก็ว่ากันไปนะคะปากก็บ่นบ่นบ่นว่าว่าประเทศตัวเองที่เคยกำเนิดเกิดมาว่าไม่ดีแบบนี้ไม่ดีแบบนั้น มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้แต่นางก็ไปทุกปีนะคะนางก็พูดให้ฟังว่านางก็ไป ไปก็ไม่สนใจกับครอบครัวไม่สนใจกับญาติพี่น้องหรอกฉันบินลงใต้อย่างเดียวหาเที่ยวทะเลนุ่นสวยๆอย่างเดียวหากิน กับเพื่อนกับฝูงทางไอ้ภาคใต้นู่นทางภูเก็ตกระบี่อะไรไปนู่นนางก็ยกตัวอย่างให้ฟังสนุกสุขสำราญกว่าเยอะถ้าไปหาทางญาติพี่น้องอีกหน่อยมันก็มีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้ดีไม่ดีมีแต่จะขอเงินฉันอย่างเดียว นางก็พูดแบบนี้ก็แล้วแต่ถ้าเธอตัดขาดญาติพี่น้องตัดขาดเชื้อสายตัวเองได้ก็แล้วแต่แต่สำหรับเราเองสำหรับตัวเองจะอยู่สุดล่าฟ้าเขียวสุดขอบโลกเราก็ยังเป็นคนไทยอยู่นะคะตัวเป็นคน ส่วนตัวนะคะแล้วแต่ใครจะเป็นยังไงแต่เราเป็นคนรักพี่รักน้องรักพ่อแม่รัก ความเป็นไทยความเป็นเราความเป็นอีสานนะคะตั้งแต่กำเนิดเกิดมาตัวเองเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะไปบ้านรอบเมื่อกี้ก็ไป3 เดือนได้อยู่กับพ่อแม่รอบนี้5 อาทิตย์กว่าๆมันก็เลยทำให้เรา จะทุกข์จะสุขจะดีไม่ดีบางครั้งในความคิดโตโต้อย่างน้อยเขาก็ยังเป็น เชื้อสายเดียวกันกับเรานะคะความเป็นพี่เป็นน้องเราก็ยังเป็นแล้วก็เป็นพ่อแม่เดียวกัน เราก็แบ่งรับแบ่งสู้แต่ก่อนรู้อยู่ค่ะว่าเราได้แฟนฝรั่งได้สามีฝรั่ง คำว่าเมียฝรั่งมันตีหน้าเราไว้อยู่เงินเงินเงินมันก็ต้องมีอยู่แล้วนานๆเรากลับบ้านไปทีอันไหนที่เราสมควรช่วยได้ทำได้หรือว่าหยิบยื่นได้ เราก็ดูนะคะแล้วก็ประเมินเราเองว่าเราสมควรให้เขาเท่าไหร่เรา ประมาณไหนนะคะแต่ก่อนเคยเป็นอยู่ค่ะตอนที่ได้แฟนคนแรกนะคะตอนที่เรากำลังหาเงินได้คล่องแล้วก็เฟอะฟะหน่อยนึงเรากลับไปบ้านไปทีพี่น้องขอเท่าไหร่เราก็ยื่นไปอะไรไปนะคะแต่ทุกวันนี้เราก็รู้แล้วเราก็อายุเราก็มากแล้วเราก็ อ่านเกมหรือว่าต่างๆได้แล้วนะคะรู้ชีวิตมากขึ้นประสบการณ์หลากหลายอย่างมากขึ้นนะคะ โตโต้ก็บอกนางไปถ้าคุณแม่คิดว่าไม่ดีคุณแม่จะไปเที่ยวทำไมคิดว่าเมืองไทยไม่ดีทำไมไป ก็ไปสิไปเรื่องอากาศเฉยๆไปสถานที่สวยๆเฉยๆไม่ได้เกี่ยวกันนางว่างี้นะคะนางว่าฉันไม่เคยดูข่าวทางเมืองไทยเลยมีแต่ปัญหามีแต่เรื่อง หลายๆทั้งนั้นเลยฉันดูแต่เรื่องเที่ยวแล้วก็ดูแต่ทางยุโรปเท่านั้นนางก็บอกโตโต้ ก็เลยว่าแล้วแต่คุณแม่ถ้าคุณแม่เป็นแบบนี้คุณแม่ก็ไม่นี่นะแต่หนูก็พูดให้ฟังเฉยๆว่าหนูสงสารเด็ก ดูตามข่าวแล้วเห็นข่าวเป็นแบบนี้แบบนี้ถ้าเราพอช่วยเขาได้หยิบยื่นได้บ้างนะคะในโลกใบนี้ถ้าเรามี คนเคย อะไรนะคอยช่วยเหลือกันบ้างอะไรบ้างมันก็อาจจะดีขึ้นสำหรับชีวิตของเด็กน้อยที่ตามข่าวนะคะ แต่ทุกวันนี้โลกโซเชียลมีเดียก็มาแรงนะคะมาแรงจริงๆ จะเรื่องทุกข์เรื่องยากเรื่องดีเรื่องไม่ดีแป๊บเดียวพลังโซเชียลของเราก็ช่วยกัน เรื่องคนนู้นตกทุกข์ได้ยากคนนั้นลำบากตรงนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นเด็กน้อยเป็นอย่างนี้คนแก่เจอแบบนี้พลังโซเชียลเราถือว่าขอชื่นชมนะคะทางประเทศไทยเราหรือว่าทางเมืองนอกเมืองนาคนอาศัยอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ support กันส่งเงินส่งทองไปช่วยกันให้สังคมเราให้ อะไรนะคะมีความเกื้อกูลกันนะคะก็ขอชื่นชมสำหรับพลังโซเชียลแต่ถ้าคนคิดลบแบบนี้ก็แล้วแต่เขานะคะคิดว่าตัวเอง มาอยู่ที่นี่แล้วเป็นคนทางนี้แล้วอยากลืมบ้านตัวเองก็ลืมไปไม่อยากช่วยไม่อยากหยิบไม่อยากยื่นเอาก็อยู่โลกใบนี้ไปคนเดียวเถอะค่ะโตโต้ก็เลยพูดแซวๆนะคะคุณแม่ถ้าคุณแม่ล้มหายตายจากถ้าสมมติว่าไปเที่ยวทางเมืองไทยถ้าไปล้มหายตายจากทางเมืองไทย คุณแม่จะเดินไปวัดไหมคะหรือว่าจะทำยังไงคะ นางก็เลยบอกว่าถ้าฉันล้มหายตายจากที่นู่นก็ให้เขาเดินเรื่องเถอะพาสปอร์ตฉันมีฉันถือสัญชาติทางนี้ถ้าส่งไอ้ตัวฉันมาทางนี้ได้ก็ส่งมาส่งมาไม่ได้ก็เขาจะทำยังไงก็ช่างก็ นางก็พูดตัดบทไปเราอุตส่าห์บอกว่า ว่าจะคุยกันเรื่องทางเมืองไทยด้วยอะไรด้วยหลังจากไปเที่ยวมาเป็นแบบไหน เราพอเราคุยเรื่องนี้ขึ้นเรื่องข่าวสารบ้านเมืองเรานะคะนางก็แป๊บแป๊บแป๊บไปแบบนี้ก็แล้วแต่คนนิสัยคนมันก็ไม่เหมือนกันจะให้เหมือนเรามันก็ไม่ใช่นะคะแต่เรานะ อัปเดตข่าวสารบ้านเมืองเราก่อนทุกเช้าอยู่แล้วนะคะอันไหนพอนี่พอนั่นแล้วก็ฟังไว้เป็นประสบการณ์บางเรื่องก็เป็นอุทาหรณ์ด้วยอะไรด้วยนะคะเรารู้อยู่ค่ะว่าในโลกใบนี้เราจะไปให้มันถูกใจเราหรือว่าจะให้ หลายสิ่งหลายอย่างมาลงตัวเหมือนที่เราคิดมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะแต่เราก็รู้ไว้ใช่ว่านะคะอย่างน้อยเราก็เห็นว่า คนยากคนลำบากกว่าเรามันมีเยอะนะคนที่เขาได้ดีกว่าเราก็ทำแบบไหนเราก็ได้เรียนรู้ไปนะคะสำหรับสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆมันก็เป็นดาบสองคมนะคะเราใช้ดีก็ดีใช้ถูกก็ถูกไปใช้ไม่ดี มันก็ไม่ดีกับตัวเองตัวเราเองนั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะวันนี้มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังนิดหนึ่งนะคะเป็นมาดามแล้วก็อย่าลืมตัวเลยค่ะเราบินไม่ได้เหมือนนกหรอกนะคะบินขี้บนฟ้าไม่ได้ค่ะเรายังเดินเหินบนดินเหมือนชาวบ้านธรรมดาอยู่นะคะอย่างน้อยไม่ช่วยเราก็ยังให้กำลังใจกันได้ค่ะกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญถึงเรามองไม่เห็นกำลังใจก็มีอยู่จริงโตโต้ทำช่อง YouTube นี่ก็อยู่ได้เพราะกำลังใจเพราะแฟนคลับ FC นะคะถ้าไม่มีแฟนคลับ FC มาดูหรือว่ามาให้กำลังใจหรือมาคอมเมนต์อะไรเลยดีไม่ดีก็ไม่อยากจะทำนะคะแต่ทีนี้เราอยู่ได้เพราะอย่างน้อยเราก็ห่วง FC อยู่ยังเห็นคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์แบบนู้นแบบนี้นะคะเพราะว่าเราเป็นคนสาธารณะให้ถูกใจหมดทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมานะคะสักครู่เดียวโตโต้ก็จะออกไปข้างนอกกับพ่อใหญ่ครับไปเดินไปเหินหน่อยนึงค่ะเห็นฝนมันเริ่มหยุดแล้วนะคะขอบคุณทุกคนนะคะเป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆค่ะบ๊ายบายค่ะ